Hua Hin ลาลัวรีสอร์ทหัวหินค่ะ เห็นคุณลุงนั่งตากแดดขายลอตเตอรี่นะคะเลยช่วยคุณลุงเขาหน่อยนะคะแล้วก็กินลมชมวิวชมเมืองบางกอกกันต่อเลยค่ะว้าวตึกอะไรสวยมากค่ะ เคยได้ยินวลีนี้ไหมคะว่าพระเจ้าตากกู้กรุงศรีทำไมไม่กู้กสิกรค่ะ <laughs> ถึงแล้วค่ะร้านอาหารทะเลร้านเด็ดร้านดังครัวบ้านครูนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากอาหารดีมากผู้ชมผู้ชายดีมากแม่ไปดูอาหารกันก่อนนะคะ
อร่อย
<laughs> เสร็จแล้วก็เข้าที่พักกันเลยค่ะลาลัวรีสอร์ทหัวหินสวยมากแม่ สวยจริงๆสระน้ำยาวมากมีแรงว่ายว่ายไปมีแรงเท่าไหร่ว่ายให้สุดเอาให้สุดเลยแม่โอ้โหที่สวยมากต้นมะพร้าวคือเหมือนมะต้นมะพร้าวจริงๆเลยแม่โอ้โห เดี๋ยวจะพาดูภายในห้องพักบ้านพักกันก่อนเลยนะคะก็พากันถ่ายรูปนะคะมาถึงก็พักผ่อนหย่อนใจกันก่อนเลยนะคะโซนนี้นะคะก็เป็นโซนทำอาหารแม่โอ้เตาโตดีมากโอ้นี่คือเฮียนะคะคงเหนื่อยนะคะนางขับรถทั้งวันเลยนะคะก็พักผ่อนโอ้อาหารวางเต็มตู้เลยค่ะแม่ <laughs> นี่ก็พาไปดูห้องนอนของฉันเองนะคะดิฉันก็แอบเอาผ้าห่มเน่าของดิฉันมาแอบไว้นะคะ มีองค์มีแอร์ที่วงทีวีโอ้โหครบเสร็จสรรพมาเลยค่ะแม่ ไม่มีค่ะที่นี่ฉันน่ากลัวสุดแล้วนะคะ <laughs> ก็มีการลงองค์ลงอ่างจักกุซงจักกุซี่ว่ากันไปแม่น้ำดีมากดูเย็นฉ่ำมากบรรยากาศดีเวอร์มากแม่ เอกเอกเอกเช้าวันใหม่แล้วนะคะทุกคนเช้านี้นะคะก็แบบอากาศดีมากนะคะต้นมงต้นไม้ดอกไม้สวยมากแม่ สวยจริงๆนะแกเอออยากให้ไปเที่ยวจริงๆแล้วก็อาหารที่ฉันสั่งตอนเช้านะคะก็จะเป็นแบบอ่อม ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสใจจริงอ่ะใสจริงๆค่ะแม่แต่รสชาติดีจริงค่ะโอ้โหเอาวิ่งวิ่งวิ่งตอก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 วิ่ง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 ทำไมไม่รู้แต่ฉันอยากวิ่งนะคะรู้สึกแบบว่าอยากเก็บภาพประทับใจก่อนกลับนะคะ ก่อนกลับนะคะก็แบบบันทึกภาพความทรงจำไว้นะคะแล้วก็มีเซตถ่ายรูปปังๆให้ดูเลยค่ะ หมดเวลาสนุกแล้วซีก็ถึงเวลากลับแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอีกแล้วกันนะคะสัญญาไว้ก่อนกลับนะคะแล้วก็แวะเที่ยวอีกที่นึงก่อนค่ะ ที่นี่ก็ไม่ไกลนะคะ จากเอ่อลาลัวนะคะก็คือพันสุกนะคะ ก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันว่าคืออะไร แต่ว่าพอเดินลงไปดูก็เป็นร้านแบบขายของฝากอะไรเนี้ยแม่อาหารแบบว่ามีอาหารทงทะเลแห้งนะคะ แล้วก็แบบสถานที่ถ่ายรูปชิคๆอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะมีสะพงสะพานแบวๆนะคะ ก็ยินดีประทับใจมากค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่หมีนะฟรีนะคะ ที่พาเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ